เอาล่ะเปิดมามาตัดไม้กันก่อนเลยทุกคนมาลองแล้วเร็วเร็วโอเคเราก็มาตัดไม้ครับทุกครับครับ นี่ครับที่ขุดครับอะไรครับนู่นนี่นั่น เดินไปต่อเดินแบบไม่มีจุดเป้าหมายอะไร แล้วก็เดินมาขุดหินนี่แหละ อย่าไปซีเรียส เก็บไม้ขุดหิน โอเคตัดมาที่นี่แหละ เราเริ่มมาสร้างอันนี้กันก่อนเลย เราก็จะสร้างต่อบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆแบบต่อขึ้นไปแล้วก็เออ ทำมาแบบนี้นะเสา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 แล้วก็วาง วางนะเอาวางทำแบบนี้นะเป็น step ของเออ แต่นะวาง วางทุกคน วาง ตอนวางนี่ก็รู้สึกไม่ดีเพราะมีก้อนเมฆมาบัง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 พอมืดก็ยังสร้างต่อแบบไม่มีวันหยุดหย่อนชายคนนี้นั้นก็ได้เขาก็ได้สร้างโอเคมันคือเรา ปักท็อตเยอะๆโอเค creeper skeleton ซอมบี้ นี่เลยนะคือการตีที่แบบเหมาะสมมากที่สุด ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตีเข้าไปเก็บเนื้อเก็บซอมบี้เก็บหมูเก็บวัวเก็บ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 อะไร ฮ่าเรามาเพาะพันธุ์วัวกันดีกว่านะตอนนี้วัวเราก็เริ่มน้อยแล้วสินะน้อยจริงๆนะ เอามาคาบมาไอ้เอามาซื้อไม้ stick เฮ้ยชาวบ้านแต่ละคนเนี่ยก็มีของดีๆ แต่ของไม่ดีเก็บมาก่อน โอ้ เรามันมีกระดาษกระโดดนะทุกคนนะเราไปคาบหนังสือคุณมันจ้องหน้าเลยกันคุณนั่นโอเค ซื้อต่อกันดีกว่านะทุกคนนะอย่าพูดอะไรมากเลย โอเคเมื่อไหร่มันจะได้นะ ไปกันเลยไป ดูวัวดีกว่า เป็นวัวที่ โอเคเราไม่ต้องไปคิดมากกับ ที่ทุกคนเห็นหรอกนะว่าวัวตัวใหญ่มันหายกันไปไหนหมดอ่ะอันที่มือเรามันคือเนื้อแกะนะจริงๆนะมันจริงๆนะอย่าเชื่อใคร ว่าถ้าใครบอกว่ามันคือเนื้อวัวอย่าไปเชื่อทุกคนนะ โอเคมาทุกคน มาตักลาวาดีกว่ารู้สึกว่าบ้านจะไฟไหม้จนนะ เออแย่จังเลย ชาวบ้านคนนี้ก็ไฟ เอ๊ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่นะเออเราจะได้แบบเข้าทางอื่นได้เลย เออ step ใหม่ครับวางวางวางแล้วก็ขุดแล้วก็ขุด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 แล้วก็ขุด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  พอเราขุดเสร็จแล้วเนี่ยตัดมาที่นรกเลยดีกว่าไหนๆก็ขุด obsidian มาแล้วขุดกันเลยขุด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 ให้หมดว่าจะได้อะไรบ้าง แต่ก็ได้ของดีอยู่นะได้ปรากฏ ว่า เอาไป craft ที่ขุดเพชรจากนั้นเราก็ทำอะไรต่อดีโอเคนะครับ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 เราจะพยายามไม่ให้ทุกคนนั้นดูยาวเกินไปในความ อะไรก็ไม่รู้ ฮ่าเรามา craft กันดีกว่า craft อะไรเนี่ย มันไม่ใช่ craft ไม่ใช่เหรอ วู้ก็ดีอยู่นะ ฮะมันดีแหละ มั้งนะ ฉันก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะว่ามันทำอะไรมาขุดทรายตัดไม้กันต่อ ตัดไม้เสร็จก็มาตัดไม้ต่อ ตัดไม้เสร็จแล้วก็มาตัดอีกต้นหนึ่งไม่รู้จะพูดไปทำไม ตัดไม้ขาวดีกว่า เอ๊ะ พี่เขียวอยู่นี่นี่เอง ตัด ระเบิดมันไปทิ้งไปเลย ตัดไม้ต่อ พอได้ไม้มาอย่างเยอะแล้ว ก็เอาไปทำ แต่ไม้เราก็ไม่เยอะหรอก ไม้มีแค่ไม่กี่อันเลยในตัวเราเนี่ยไม่มีเลยไง เฮ้อหลอกทุกคนสำเร็จ มาขุดกันต่อ ขุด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  ไม่ใช่ว่ามี creeper มาระเบิดด้านหลังนะ อย่านะ โอเคไม่มีเนาะ ไปไปทำอะไรกันต่อเนาะ โอเคไปขุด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 ไปขุดดีไหมแล้วทุกคนแล้วเรามาเออเออมาทำอะไร เออฉันลืม เออ ไป เราก็ได้ดีนะ ดีนะ มา ที่นี่กันต่อ แบบนี้แหละถือว่าดี มาหาชาวบ้านกันต่อ แล้วก็เดินแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ไปตรงนั้น โอเค อย่าเสียเวลามากเรารีบไปขุดเหมืองกันต่อแล้วมันก็ไม่ใช่เหมืองด้วย แถวนี้อาจจะเป็นแถวที่แบบดีก็ได้ เนี่ยเห็นไหม ดีจริงเนาะมันน่าจะดีขุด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 เจอเพชรด้วย ต้องแวะเก็บสักหน่อย โอเค มาขุด gravel กันต่อ ไม่จะได้ของดีอะไรเลย ไม่มีเฮ้ย ขุด gravel ต่อแล้วก็มาขุดเพชรทุกคน เพชรแล้ว โอเค ขุดเพชรไปเพชรไปเถอะกลับมาขึ้นข้างบนก็มา ดูน้ำเดินดูน้ำเมื่อกี้ แล้วเราก็มาทำ <sighs> ไปก่อน ทำไม gravel มันเยอะขนาดนั้นอ่ะฉันไม่ทำอะไรเลยนะ ครับชุดเกราะเพชรเลย เอาไปป้องกันตัวแบบดีๆ มีสไตล์แบบเป็นชุดดีนะ มาเผาทรายกันต่อ จากนั้นแล้วก็มาตี creeper โอ้โห เดี๋ยวนะ creeper ทำไม creeper มันเยอะขนาดนี้ เก็บเวลรัวๆตีมันเลย แล้วก็ไปนอน เฮ้อเป็นชีวิตที่ช่าง ลำบากหรือสบายก็ไม่รู้ พอเข้าไปในนรกเมื่อกี้นี้ก็ออกมาขุดอันนี้ต่อ มามาวางในบ้าน เธอ เป็นการสร้างบ้านที่ ทุกคนนั้นจะไม่เห็นแต่เราสร้างบ้านนะ เราเซอร์ไพรส์ทุกคนนะ ตอนท้ายคลิปว่าบ้านเรามันเป็นยังไง เพราะเราจะแบบไม่สร้างบ้านโชว์ทุกคน ไม่งั้นทุกคนจะไปสร้างตามกันนะ เพราะว่าเรามันสวยมากเลยแหละ โอเค ตัดไม้กันต่อ โอ้โห ตกอีก ตัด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  ตัดเข้าไป ตัดเข้าไป ตัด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  โอเคดีเลย ดูได้ไม้ไปเยอะเลยแหละ มาแลกของกับชาวบ้านต่อ โอ้โห มันมันเขียวเลยแหละ เอ๊ะ และไอ้คนมันเข้าไปอะไรในถังนั่นน่ะนะทุกคนนะ แล้วก็พายเรือกันไปต่อนะทุกคน เรามาตรงนี้วิวช่างสวยจริงๆ การขึ้นลิฟต์บันได โอเค ทุกคนมันก็ใกล้ถึงวันที่หกสิบเจ็ดแล้วนะทุกคนก็อย่าลืมตื่นเต้นกันด้วยล่ะทุกคนนะ ดูกันไป แล้วก็ตี creeper ทำไม creeper มันเยอะจังเลยเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เพราะอะไรกันทำไม creeper มันเยอะ ฮ่าดาบนี่มันดีจริงๆเลยตีแบบแรงมากใส่ชุดเกราะเพชรได้ ว้าวเป็นไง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  เออ เออทุกคนอาจจะมีดีกว่าเรา ฮ่าแล้วก็มา enchant กันต่อ enchant enchant เข้ามาในนรก ทำอะไรต่อดีนะไปทำอันนี้ดีกว่า สร้างสะพานข้ามลาวาดีกว่า พอกำลังสร้างอยู่ดีๆก็ไปเจออะไรก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะฉันจำไม่ได้ เจอเดี๋ยวนะมันใส่หัวฟักทองแล้วก็เลยมันฮาโลวีนมาแล้วดังนั้นเราควรจะฆ่ามันเราจะแบบ ไม่สนใจมันนะเพราะมันเลยวันฮาโลวีนมาตั้งนานแล้ว เฮ้ย ตีเลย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 ตีตีตีทุกคน ทุกคนหนีเร็วหนีเร็วทุกคนหนีเร็วหนีเร็ว คนเราต้องตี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 ตีตีตีแล้วตีไปแล้วก็ตีไป โอเครีบกลับไปกว่าตอนนี้มันวุ่นวายมากเลยไปกว่า เข้าไปสิเร็วๆห้าประตูนรกมันบ้ามากเลย <laughs> ก็มาปลูกข้าวกันต่อเป็นการไม่ใช่ข้าว มันคือแครอท ฮ่าฮ่า โดนแล้วเฮ้ยนี่ไงทุกคน เป็นไง six seven นะทุกคนมาถึงวันที่ six seven แล้ว พอเรามาถึงวันที่ six seven แล้วทุกคน เฮ้ย วันที่หกสิบแปดเรามาทำอะไรกันดีทุกคนมา แลกของกันดีไหมเฮ้ยคุณเบล แลกของอยู่นานเลยไม่รู้มืดหรือเปล่านะ เพราะเราอยู่ใต้ดินเราไม่เห็นหรอกว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกอาจจะมีสงครามโลกครั้งที่สามข้างนอกก็ได้ โอเค เข้ามาในนรกกันต่อดีดีกว่า มาตีมาตี หุย ตีตายเป็นไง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  achievement ขึ้นเลย หุย มันมันร้องอย่างนี้นะทุกคนนะ Enderman มาเร็ว มาเร็ว ทำไมไม่ไปนั่งเรือ ซะ ฮ่า วับไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเรือนี่มันคือกับดักที่ดีของเรานะทุกคนนะ มันคือเรือ ตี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 เรือตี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 กลับไปได้ได้โลกกันต่อกลับไปในนรกนี่คือนรกของเรา ฮ่าเราได้น้ำมาเยอะเลยเราไม่ได้เอามากินแต่เราเอามาปรุง ไปกันต่ออ้าว ปกติคนอื่นเขาจะไปฆ่ามังกรวันที่แปดวันที่เก้าเลยคนนะ อ้าวมันลงแล้ว ตรงนี้แน่นอน โอเค ไปกันเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนเมื่อกี้ดีนะทุกคน มันไม่มีจริงๆฮ่า ถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราจะได้ลงไปแต่เราจะลงไปได้อย่างไรมันก็ลงไม่ได้หรอกบ้า ไป บ้ากันเลย วาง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  ตี ตีมังกรตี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 มังกรบุ้งดีวังเซกะเลเมงเกติโลโบเกเลเบตี้บูเตบลูเบตีเออตีตีตีทุกคนตีตีทุกคนตีตีทุกคนตีตีตีตายแล้วเย้ทุกคนเราชนะแล้วเฮ้ยยังไม่ชนะหรอกยังไม่ถึงร้อยวันเลยทุกคนยังไม่ถึงยังไม่ถึง ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ไข่มังกร เราเอาปีก กันเถอะ นะ เดินไปเดินไปเดินถึงแล้วเราไปเอาปีกกันเลย เรามาเจอบ้านหมู่บ้านทะเลทรายนะทุกคนเราไม่แย่งเด็กชาวบ้านนอน เป็นไงปีกของเราเป็นปีกที่ทุกคนนั้นจะรู้ว่าเราไปเก็บจากไหนคุณได้รู้นะ เราเป็นคนตัดต่อแบบขั้นเทพไงตัดต่อเยอะ เก็บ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 บินกันไปต่อทุกคนจะบอกว่าเก็บเก็บเก็บ ฮ่าขุดไปไปขุดไปไป เออขุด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 โกอากาเดนโหเมื่อกี้ท้องฟ้าสวยมากเลยทุกคนนะ โอเคปักเทียนปักเทียนมันมันมันคือเทียนทุกคนนะ เราก็มีเอ่ออย่าไปมองหน้ามาเลยทุกคน ไม่งั้นต้องจะฆ่าเราให้ตายกันเลยคนจะไปเจอเอ้ยไม่นะไม่นะไม่นะอย่ามองนะไม่นะไม่นะไม่ฉันไม่ได้มองแกนะไม่ได้มองแก ใช่ไหมมันไม่ไม่ชิวๆปูพบความสุขกันแล้วดีกว่านะปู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  โอ้แล้วก็ดีเลยบ้านเรานี่มันก็สวยงามนะทุกคนจะปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้แก โอเค เรามาทำอะไรกันต่อ เราตัดไปวันที่ เก้าสิบเก้ากันเลยทุกคนนะ bye bye ตัดมาวันที่ เก้าสิบเก้าถึงเก้าสิบ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยทุกคนนะ เราก็ได้เจอพบกับมันฝรั่งเน่า เอามาทำไมไม่รู้ แต่บ้านเรามันก็สวยงามนะทุกคนนะไม่มีใครสู้แบบบ้านเราได้แล้วเป็นแก่เป็นแก่ทุกคนสวยมากสวยมาก มา มาทำนี่กันต่อทำนี่กันต่อ ทำนี่กันต่อทำนี่กันต่อ แต่ก็กี้เป็นกูแล้วลายสวยงามมากเป็นไงทุกคนเห็นปะ เบ้เบ้เบ้ เอ้ยไม่มีทุกคนไม่มีหรอก แบแบแมวบอกเลย ฮ่าแมวมานอนด้วยด้วยแปะเราไปกันเลย และในวันที่เก้าสิบเก้านะทุกคน โอเค ก็จบกันไปแล้วนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคน bye bye ไม่ดูบ้านหรอก นี่ไงบ้านเราดูแค่นี้พอ นี่ไงบ้านเรา ตัดมาวันที่ เก้าสิบเก้าถึงเก้าสิบ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยทุกคนละ เราก็ได้เจอพบกับมันฝรั่งเน่า เอามาทำไมไม่รู้ แต่บ้านเรามันก็สวยงามนะทุกคนนะไม่มีใครสู้แบบบ้านเราได้แล้วเป็นแก่เป็นแก่ทุกคนสวยมากสวยมาก มา มาทำนี่กันต่อทำนี่กันต่อ ทำนี่กันต่อทำนี่กันต่อ แต่ก็กี้เป็นกูแล้วลายสวยงามมากเป็นไงทุกคนเห็นปะ เบ้เบ้เบ้ เอ้ยไม่มีทุกคนไม่มีหรอก แบแบแมวบอกเลย ฮ่าแมวมานอนด้วยด้วยแปะเราไปกันเลย และในวันที่เก้าสิบเก้านะทุกคน โอเค ก็จบกันไปแล้วนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคน bye bye ไม่ดูบ้านหรอก นี่ไงบ้านเรา